ข้าวผัด จานด่วน อ้าวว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 ้าวคุณผู้ชมร้อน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 เปิดไฟแรงเกินไป ใส่น้ำมันลงไป ยังร้อนอีกเหรอเนี่ย
ใส่อะไรอีกใส่รสดีเหรอ ใส่ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาลทราย พอละ แค่นี้พอ เสร็จแล้ว ข้าวผัด สิ้นคิด เป็นเมนูข้าวผัดง่ายๆไม่ใส่อะไรเลยนะฮะ เพราะมันมันสายแล้วนะฮะเรารีบนะฮะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะฮะไข่ก็ไม่ต้องใส่นะฮะ ปิดแก๊ส
ไข่เจียวชะอมนะฮะ
กินไม่หมดก็ทิ้ง
เขาทำกันแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเด็ดกันแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ
เออ
ขั้นตอนก็คือว่าเปิดแก๊สใส่กระทะเอาน้ำมันลงไปนะครับแล้วก็รอน้ำมันเดือด
นะแต่แก๊สเรามันหมดเนี่ย
ไม่เป็นไรมันสุกได้อยู่แล้ว
จริงเหรอ
อ่าอู้เหลือหรอเหลือหรอแก๊สขนาดนี้
ถ้ามันหมดแล้วไม่ถูกหรอก
ใส่ไปได้แล้วเดี๋ยวมันจะมันจะร้อนมากกว่านี้
ยังไม่ร้อนเลย
ได้ไม่เชื่อนิ้วจิ้มดู
เอานิดเดียวนะมันไม่สุก
อาจจะทอดสองรอบเหรอ
อืมไอ้นี่เอาไว้กิน
เอาเหรอมันน้อยไปไหม
มันน้อยเหรอ
น้อย เออนั่นแหละ เอาอีกสิอีกครึ่งหนึ่งหมดเลยเหอะ <laughs> เออ <laughs> นั่นไงได้แล้ว นั่นแหละ
มันก็แค่นั้นเองอ่ะมันไม่แรงแล้วอ่ะ
เออไม่เป็นไร วงกว้างวงกว้างเลยวงกว้างเลยเออนั่นแหละนะฮะ เอาชะอมลงไปปุ๊บนะฮะแล้วเอาไข่ตามไปนะฮะ
ไฟเราก็หมดปั๊บเลยย่าเสือแกไม่ยกกระทะไปทอดมันเลยเจ้า
ได้เชื่อเหอะว่ามันได้
มันไม่ได้มันอมน้ำมันดิ
โอ้
ค่อยบอกแล้วว่าค่อยจะไม่ทอดอยู่แล้ว
ย
ย้าย
ย้ายเตาด่วน ย่าชี้เปิดแก๊สให้หน่อย พงสุดา พงสุดาเปิดแก๊สให้หน่อยน้ำมันเอเตาแก๊สหมด <laughs> มิติใหม่ของการทอดไข่สองเตา เอ้า โอ้ย
แอนถ้าเปิดอย่างนี้ละมา อ่าเลยอ่าเลยข้างเลย
อ้าวนะฮะตอนนี้เราย้ายเตามาที่บ้านหลังที่สองแล้วนะ
ถ้าจะเอิ้นจะเจ้ามากินข้าวอยู่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่เสือแอนออก
ทำอะไรทำอะไรทำเมนูอะไร
ต้มปลากับ
ต้มปลาเอฟซีมันจะอมน้ำมันหมดกระทะหรือเปล่า
ผักเหลียง
ผัดผักมันไม่เหมือนมันกินกับ
โอ้ย อ่ะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะมาลุ้นกันนะฮะไข่
แต่ เครื่องปรุงใส่หมดทุกอย่างแล้วใช่ไหมป้าไทยบ้าน
ไข่เจียวสองเตาจะเป็นยังไงนะฮะ
ไข่เจียวสองเตา
อืมมิติใหม่ของการทอดไข่ไข่เจียวสองเตา
ถ้าไม่ใช่นะก็ไม่ใช่โคกหนองนาใช่ไหม
เออ อะไรไม่แปลกไม่ใช่เรา
เอาให้มันแรงกว่านี้สิไฟอะแรงสุดแล้วเหรอ
ไม่ใช่เรา
จุดแล้วจุดแล้ว
จุดแล้ว
นี่ไงลุกแล้ว
แรงสุดแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดีนะไฟยังมาให้เรา
เดี๋ยวทำให้เร็วเดี๋ยวมันจะไม่ติดฝั่งนี้น้ำมันเนี่ย
ไฟมากเลย
เดี๋ยวทำนี้
อืม ไม่ติดไม่ไม่ติดแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวไข่มันจะไม่ติดฝั่งนี้
เออ
อ๋อให้มันติดสองฝั่ง
อืม โอ้มันเยอะกินแบบสุกๆดิบ
แล้วเราจะใส่
โอ้ชะอมมันกินดิบอยู่ได้ได้อยู่แล้วไม่ต้องกังวล
ๆฮะ อะไรอ่ะ
เราจะใส่อันไหน
จานนั่นแหละ
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่น้ำมันมัน
ถาดใหญ่
จานเท
แบบ
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวสังเกตนะ
จะห้ามใส่จานพลาสติกนะย่า
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาถาดอันนั้น
นั่งไงถาดถาดถาดย่า อืมนั่นแหละถาดรีข้าวสารเอามาก่อน
เดี๋ยวยังไม่สุกให้เหลืองก่อน
เดี๋ยวค่อยล้างก่อนล้างสาดมันอยู่ในค่อยสะอาด
นะฮะวันนี้เรามีเมนูทอดชะอมทอดไข่สองครัว สองเตามิติใหม่นะฮะมิติใหม่นะครับ โอ้สวยงามน่ากินนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
เอากินนะ ค่อยว่ามันเยอะเกินไหม ป้าย่าค่อยจะเอาครึ่งหนึ่ง
เจ้าจะทำไมกวน
ไม่ควรเอาควรไงคะอากาศดินฟ้า
อ๋อ แต่โอ้เสียดายนะ
หนูก็ทิ้ง
อืม
กลับได้หรือยังกลับอีกข้างหนึ่งไหม
มา
จริง
ลองดิ
หืม
ลอง
กลับตูดลงไปอีกรอบหนึ่งนะ
โอ
โอ้ไม่ละขึ้นมา
้
โอ้สวยงามนะเนี่ย
สวยไหมเนาะ
เออมันไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยออกมาสวยงามเหมือนออมเล็ตเลยเนี่ย
อืม เอาไป
ย่างงเลย
ไม่รู้อัลเบเรตคืออะไร มันคืออะไร
ไข่ม้วนที่อยู่ในโรงแรม
เหรออัลเบเรตคนละอัลเบเรตอะไร
เวลาแบบอาหารเช้าอ่ะ
งง
<laughs>
โอ้ยพี่น้องคนไทยมาอยู่กับบ้านกับคนอีสาน
พอแล้วนะ ปิดแก๊สเลยเสือ
ปิดแก๊สปิดแก๊ส โอเคคุณผู้ชมเสร็จแล้วอุ้ยสวยสวย
เนื้อย่าง
ทำไปเล่นไปสวยงาม
ถ้าเราทำน้อยกว่านี้มันก็น่ากิน มากกว่านี้ โอ้วันหลังเราต้องตำพริกกะปิไว้
ถ้าต้องการให้สวยก็คือเราลดชะอมเหลือครึ่งหนึ่ง
เออ
อ่าตอนแรกป้าที่บ้านก็จะทำแค่ครึ่งเดียวนี่แหละ
แต่น้ำน้ำพริกกะปิไม่มี
แต่เสือเปลี่ยนเป็นทำทั้งหมด
จะมีกะปิ
ปลาร้า